สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องในช่องสาวแหม่มครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีเรื่องสิมาแจ้งให้เอฟซีช่องสาวแหม่มแล้วกะเอฟซีบ่าวหน่องที่ยังอยู่ในช่องของสาวแหม่มอยู่ ก็คือช่องของบ่าวหน่อง ตอนนี้คือมีปัญหาครับ เข้าช่องบ่ได้ เฮ็ดหยังบ่ได้ ลงคลิปบ่ได้ สรุปแล้วก็คือว่า ตอนนี้ช่องมีปัญหา เฮ็ดหยังบ่ได้ครับ บ่าวหน่องก็เลยเข้ามาแจ้งในช่องสาวแหม่ม แต่ตัวเลขที่บ่าวหน่องไปหามา บ่าวหน่องก็สิลงในช่องสาวแหม่มนะครับ ใน 2-3 มื้อนี้ ถ้าแก้คืนเข้ามาได้ ช่องบ่าวหน่องกลับมาใช้ได้ปกติ บ่าวหน่องก็สิลงช่องคือเก่า แต่ถ้ามื้อนั้นเฮ็ดบ่ได้ ช่องบ่าวหน่องก็อาจจะคงต้องปิดไป แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ จั่งใดเอฟซีสาวแหม่ม หรือเอฟซีบ่าวหน่องที่อยู่ในช่องของสาวแหม่ม ก็คอยติดตามนะครับ คอยติดตามความเป็นมาเป็นไป ตอนนี้บ่าวหน่องรู้สึกปวดหัวแฮงครับผม ปวดหัวแฮง บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง บ่ฮู้ว่าไปเฮ็ดอีหยังผิด เขาก็คือบ่ได้แจ้งบ่ได้หยัง ไปๆมาๆก็คือช่องเด้งหายออกไปเลย เฮ็ดหยังบ่ได้เลยครับ สิ่งที่บ่าวหน่องเฮ็ดไว้ในช่องของบ่าวหน่องเอง ก็คือลุ้นครับ ตอนนี้ลุ้น ลุ้นอย่างเดียวว่าให้ช่องกลับมาคือเก่า แต่ถ้ากลับมาคือเก่าบ่ได้ ก็คงต้องปิดโตไปครับ เริ่มต้นใหม่ เฮ็ดช่องใหม่ หาช่องใหม่ หาแนวทางใหม่ บ่าวหน่องก็เมื่อยครับ เห็นบ่ บ่าวหน่องบ่ได้ลงคลิปเลยแต่มื้อวาน ช่องบ่าวหน่องบ่ได้ลงคลิปเลยแต่มื้อวาน จั่งใดบ่าวหน่องก็ขอกำลังใจจากเอฟซีคือเก่านะครับเนาะ อย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปาบ่าวหน่องเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องแหน่ ส่งแรงใจให้บ่าวหน่องนำแหน่ครับผม บ่าวหน่องก็เมื่อย พยายามจะหาเฮ็ดทุกวิธีทางเพื่อให้ช่องกลับมาคือเก่า แต่ก็ยังเฮ็ดกลับคืนมายังบ่ได้ครับ บ่าวหน่องก็ถามว่าท้อบ่ บ่าวหน่องก็นิดนึง เมื่อยครับ มันบ่ท้อดอกครับ มันเมื่อย เพราะว่าหยัง เพราะว่ากว่าที่บ่าวหน่องสิเติบโตมาได้ คันบ่มีเอฟซี บ่าวหน่องก็คงบ่มีในมื้อนี้ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่บ่าวหน่องเฮ็ด คือจิตคือใจของบ่าวหน่อง บ่าวหน่องเฮ็ดงานด้วยใจ เฮ็ดด้วยความจริงใจ เฮ็ดด้วยกำลังน้อยๆที่มี เพื่อจะหาโชคลาภมาให้ทุกคน คลิปนี้บ่าวหน่องก็เลยมาแจ้งข่าวให้เอฟซีครับผม อย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งป๋าบ่าวหน่องเด้อครับเด้อ เข้ามาเบิ่งช่องสาวแหม่มนี่แหละครับ เพราะว่าบ่าวหน่องก็สิลงคลิปช่องสาวแหม่ม บ่าวหน่องก็สิเอาช่องสาวแหม่มนี่ล่ะลงคลิป ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นอย่างอื่น เฮ็ดแนวอื่นที่บ่แม่นคลิปเลขเนาะ ช่องสาวแหม่มที่บ่าวหน่องเคยเว้าไว้ แต่ช่องบ่าวหน่องมีปัญหา บ่าวหน่องก็ต้องมาอาศัยช่องสาวแหม่มในการทำคลิป จั่งใดก็งวดวันที่ 16 เมษา บ่าวหน่องก็สิหาคลิปมาลงให้คือเก่า แต่ว่าบ่ได้ลงในช่องบ่าวหน่องนะครับ ลงในช่องสาวแหม่ม แต่ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่ง อีกสองสามมื้อนี้ ถ้าช่องบ่าวหน่องกลับมาได้คือเก่า บ่าวหน่องก็สิลงช่องบ่าวหน่องคือเก่า แล้วก็สิเอามาลงช่องสาวแหม่มคือเก่า ให้ทุกคนได้เบิ่งทั้งสองช่องเลย จั่งใดก็กราบขอวิงวอนนะครับเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ่าวหน่องเคารพนับถือ ที่บ่าวหน่องเคารพบูชา ให้ซอยบ่าวหน่องไปได้ให้ด้วยดี แล้วก็ขอกำลังใจจากเอฟซี เพื่อให้มันผ่านพ้นในจุดนี้ไป เว้าไปก็สิไห้ครับ มันจั่งใดดอก มันเมื่อย สิ่งที่บ่าวหน่องเฮ็ดน่ะ บ่าวหน่องทุ่มแรงกายแรงใจในการทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่าวหน่องก็เฮ็ด พยายามจะเฮ็ดให้มันดี ถึงจะบ่ดีที่สุด แต่ก็พยายามจะเฮ็ดให้มันดี เพื่อทุกคน เพื่อเอฟซีทุกคน ถ้าบ่าวหน่องบ่มีเอฟซี บ่าวหน่องก็คงบ่มีมื้อนี้ คือกับที่บ่าวหน่องเคยเว้าไว้ ก็รอลุ้นครับ รอลุ้นว่าช่องบ่าวหน่องสิกลับมาคือเก่าบ่ ถ้าบ่กลับมาคือเก่า ถ้าบ่าวหน่องเปิดช่องใหม่อีหลี บ่าวหน่องก็จะเอาช่องบ่าวหน่องล่ะมาฝากช่องสาวแหม่มไว้ เพื่อจะให้ทุกคนเข้ามาเบิ่ง เข้ามารับโชค จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าป๋าบ่าวหน่องเด้อครับเด้อ มาเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่ากับสาวแหม่มเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปศาลแม่ฮันนี่ ไปขอโชคต่องวดแม่ฮันนี่ แล้วก็พี่สาวที่เพิ่นให้เลขมา แล้วก็มีพี่สาวคนหนึ่ง เพิ่นให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ ให้มาถวายชุดไทยแม่ แล้วก็ให้ขอโชคต่องวดให้นำแน่ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเฮ็ดให้ตามคำขอ แล้วก็ตามคำประสงค์ของพี่สาวเพิ่นนะครับ มันเว้าหยังบ่ออกครับ มันเมื่อย บ่ได้เมื่อยว่าบ่าวหน่องเฮ็ดงานเด้ บ่าวหน่องลุ้น บ่าวหน่องรอลุ้นว่าช่องบ่าวหน่องสิกลับมาได้คือเก่าบ่ บ่าวหน่องก็เมื่อยๆ ครับผม แต่ว่าสู้ คิดเห็นแต่เอฟซีครับ คิดเห็นแต่เอฟซีที่เข้ามาเบิ่ง เอฟซีบ่าวหน่องแสนกว่าคน 130,000 130,000 กว่าบ่าวหน่องสิมาอยู่จุดนี้ได้ 130,000 นี่ จักผ่านหยังมาแหน่ ถ้าบ่มีเอฟซีในจุดนี้ ก็คงบ่มีบ่าวหน่องในจุดนี้คือกันครับ บ่าวหน่องก็ขอวิงวอนเนาะ หลวงปู่สวง แม่ฮันนี่ ปู่พญานาค และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ่าวหน่องไปขอโชค ขอให้ช่องบ่าวหน่องกลับมาคือเก่า ให้มาโลดแล่นในเส้นทางนี้คือเก่า บ่าวหน่องก็บ่มีหยังมาเว้า บ่มีหยังมากล่าว มีแต่ขอกำลังใจจากเอฟซีนี่แหละครับ เพื่อให้ช่องบ่าวหน่องกลับมาคือเก่า ส่วนตัวเลขที่บ่าวหน่องลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้ในช่องน่ะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจเนาะครับเนาะ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางครับ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทาง บ่าวหน่องก็คิดอยู่ได้ว่า เอ๊ะ ไปเฮ็ดอีหยังให้ไผบ่พอใจ หรือว่าไปเฮ็ดหยังผิดกฎเขาบ่ เขาคือจั่งเฮ็ดแบบนี้ ก็ยังคิดอยู่ครับ ตั้งแต่มื้อวานนะครับ เห็นบ่ บ่เห็นบ่าวหน่องลงคลิป บ่าวหน่องลงคลิปล่าสุดก็คือคลิปไอ้ไข่ บ่าวหน่องลงคลิปไอ้ไข่ตอนบ่ายโมง แลงมาบ่าวหน่องว่าสิลงคลิป ก็เด้งออกไปเลย เฮ็ดหยังบ่ได้ จั่งใดก็ฝากนะครับเนาะ ฝากคอยติดตาม เข้ามากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องสาวแหม่มไว้หลายๆ บ่แน่ครับ ช่องสาวแหม่มอาจสิเปลี่ยนเป็นบ่าวหน่องสาวแหม่ม ก็เป็นไปได้ในอนาคตข้างหน้า จั่งใดก็คอยติดตามนะครับเนาะ ส่วนตัวเลขบ่าวหน่องก็จะเอามาลงช่องไว้ เพื่อจะให้ทุกคนได้รับโชค คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาครับ ช่องบ่าวหน่องก็อยู่ล้ำล้อแล้วล่ะ เหมือนอยู่ในเส้นด้ายครับผม ตอนนี้ช่องบ่าวหน่องอยู่เหมือนอยู่ในเส้นด้าย ได้บ่ได้ก็จั่งมาว่ากันอีกทีหนึ่ง จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 เมษา 66 มาเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องผู้ชายตัวน้อยๆ ตัวดำๆ ตัวแหล่ๆ คนนี้คือเก่าเด้อครับเด้อ ฝากแหน่เด้อครับเด้อครับ จั่งใดขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ